อ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธนกฤตทรัพย์รุ่งเรือง เอามาดูเจ้าคุณปู่ โดเบโก้ เอส เค ศูนย์เจ็ด เสียงโอ้โหมีโหลดครับมีโหลด นี่หน่อย อันนี้อายุอานามนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ มา มาดูการทำงานของคุณปู่ นี่งาน งานเทนะครับเกียร์หน้างาน อ่ะดูสวดทรงของเอว คุณปู่ก็ยังมีแรงอยู่ยังมีไฟอยู่ ถ้าเป็นมะพร้าวเนี่ยเขาก็บอกว่า มะพร้าว มะพร้าวห้าวยิ่งแก่ก็ยิ่งมันนะครับ อ่ะมาดูรอบๆด้านคุณปู่ ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงาน มาดูครับยังสวยยังแจ๋วนะครับตัวนี้ ยังใช้งานได้ดี ยังรอๆอยู่ โอ้นี่ยังโอ้นี่มันไหลเนี่ยใช่ปะ ไฮดรอลิกมันไหลอะ เห็นไหมออกมา ออกมาหน่อยหนึ่ง
รุ่นคุณปู่แล้วก็ต้องมีมั้ง
<laughs> ใช่ใช่ ผมขับบอกโอ้โหคุณปู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ ก็ต้องมีน้ำลงน้ำไหลอะไรเป็นเรื่องธรรมดานะครับเรื่องของธรรมชาติ สุดยอดแล้วครับใครมีรุ่นนี้เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห เดินตามนั่งดูกันเป็นพวน <laughs> อ่ะก็ขอฝากไว้ กดติดตามครับ ช่องธนกฤตทรัพย์รุ่งเรืองอ่ะทิ้งท้ายด้วยคุณปู่ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้ว ครับ ก็สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องธนกฤตทรัพย์รุ่งเรือง ครับผมสวัสดีครับ